สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับไข่เน่า ผลไม้โบราณ สุดยอดสมุนไพรบำรุงสมองค่ะ ไข่เน่าเป็นต้นไม้โบราณที่สืบทอดกันยาวนานมากว่าเป็นร้อยๆปีค่ะ มีความสูงประมาณ 8-15 เมตรเลยทีเดียว ต้นไข่เน่านั้นนะคะ เนื้อไม้สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ดอกไข่เน่าก็จะมีสีออกขาวอมม่วงค่ะ ซึ่งผึ้งและแมลงภู่ชอบตอมมากนะคะ ผลดิบของไข่เน่านั้นจะมีสีเขียวและมีความแข็งค่ะ ลูกไข่เน่านั้นจะมีความยาวประมาณ 1-2 เซนหรือถ้าใหญ่สุดไม่เกิน 2 เซนครึ่งค่ะ ลูกไข่เน่าเมื่อสุกแล้วจะมีสีดำเทาหรือสีดำม่วงนะคะ มีความมันวาวในตัวเองค่ะ เวลารับประทานลูกไข่เน่าจะรับประทานเวลาสุกค่ะ สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกของลูกไข่เน่า เนื้อในของลูกไข่เน่าก็จะเหลวนิดนึงค่ะ รับประทานได้หมดค่ะ ส่วนเมล็ดข้างในนั้นก็สามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ รสชาติของลูกไข่เน่าจะมีความเปรี้ยวอมหวานค่ะ มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว คราวนี้เรามารู้จักสรรพคุณของลูกไข่เน่า ที่บอกว่าบำรุงสมอง เขาบำรุงอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่าคะ สรรพคุณของลูกไข่เน่าสุกที่นำมารับประทานแล้วบำรุงสมองนั้นนะคะ จะช่วยเพิ่มความจำ ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ นอกจากนั้นลูกไข่เน่ายังมีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูก และดีต่อผู้สูงอายุที่ควรรับประทานสำหรับคนที่ต้องการป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ ช่วยรักษาโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังมีสรรพคุณแก้ตานขโมย แก้โรคพยาธิในเด็กที่มีอาการเบื่ออาหารอ่อนเพลีย และมีความผอมแห้งแรงน้อย แก้โรคเกล็ดกระดี่ขึ้นในตา บำรุงลำไส้ ช่วยในการระบาย บำรุงไตได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงเกี่ยวกับระบบเพศได้ด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูส่วนรากและเปลือกของลำต้นค่ะ ช่วยในการเจริญอาหาร แก้ไข้ ดับพิษร้อน ช่วยแก้อาการท้องเสีย แก้บิด ขับพยาธิ รักษาโรคกระเพาะ และรักษาลำไส้ ช่วยแก้เลือดตกค้าง วิธีรับประทานก็ง่ายๆค่ะนำผลสุกไปคลุกกับเกลือค่ะแล้วก็มารับประทานค่ะและถ้าหากมีปริมาณที่มากนะคะผลสุกนั้นเราก็คลุกเกลือแล้วก็ไปตากแห้งหลังจากนั้นก็สามารถเก็บไว้ในโหลได้นานเป็นปีๆเลยนะคะหรือจะทำเป็นน้ำลูกไข่เน่าบำรุงร่างกายนะคะส่วนผสมก็ง่ายๆค่ะมีลูกไข่เน่าแล้วแต่เราชอบความเข้มข้นค่ะน้ำตาลเกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำ ผสมกับมะขามเปียกใบเตยต้มให้เข้ากันนะคะปริมาณนี้เอาเป็นว่าตามที่เราชอบถ้าหากต้องการความเข้มข้นมากก็ให้ลดปริมาณของน้ำลงค่ะแต่ถ้าหากเราต้องการให้เจือจางก็ใส่น้ำปริมาณมากหน่อยค่ะทำไมเราต้องใส่ใบเตยเข้าไปเพื่อที่จะช่วยดับกลิ่นของลูกไข่เน่าสุกในกรณีที่เราไม่ชอบนะคะและอีกสูตรหนึ่งของน้ำลูกไข่เน่าค่ะก็คือลูกไข่เน่าน้ำตาลน้ำใบเตยต้มเคี่ยวให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นวางพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็บีบมะนาวลงไปเอาเท่าที่เราชอบนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรชิมให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็กรอกใส่ขวดเก็บเข้าตู้เย็นดื่มตอนเย็นๆค่ะอร่อยมากเลยค่ะหรือถ้าหากใครต้องการทานลูกไข่เน่าเป็นแบบสามรสนะคะ เอาลูกไข่เน่าสุกมาคลุกกับเกลือน้ำตาลทรายและก็ใส่พริกผงลงไปนิดหน่อยค่ะอย่าเยอะนะคะเพราะว่าเด็กๆจะได้ทานกับเราได้เป็นสามรสค่ะอร่อยดีค่ะต้นไข่เน่านะคะจะออกลูกเพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นเองค่ะลูกไข่เน่าจะเริ่มสุกก็ปลายเดือนกรกฎานะคะมาสิงหากันยาประมาณนี้ค่ะและก็หมดฤดูกาลแล้วค่ะปีหนึ่งเก็บเกี่ยวได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะถ้าหากเราต้องการปลูกต้นไข่เน่านะคะก็คงต้องเพาะเมล็ดพันธุ์ค่ะแต่กว่าจะออกผลให้เรารับประทานก็ประมาณ7ปีค่ะและท้ายนี้นะคะมาม่าบลูต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านครัวลุงโตวัดหนองบัวค่ะที่ให้ภาพสวยๆงามๆต่างๆของลูกไข่เน่ามาให้มาม่าบลูได้ทำคลิปในครั้งนี้ ถ้าหากท่านใดต้องการต้นไข่เน่าหรือลูกไข่เน่าก็ลองติดต่อไปที่ครัวลุงโตวัดหนองบัวนะคะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ